สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอล ครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ อวยก่อนเชือดเป๊ปยกไบรตันหนึ่งในทีมชั้นยอดโดยข่าวนี้ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่า ผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวชื่นชมผลงานของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนโดยแสดงผลงานได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้ โดยทั้งสองทีมปะทะกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้เรือใบสีฟ้านะครับต้องการ สาม คะแนนอย่างมากในแมตช์นี้เพื่อทำอันดับขยับขึ้นไปอยู่ท็อปโฟร์อย่างไรก็ตามนะครับการปะทะกับทัพเดอะซีกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมไม่ใช่งานง่ายเพราะคู่แข่งมักทำผลงานได้ดีในการสู้กับทีมใหญ่กวาร์ดิโอล่าครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ครับสุ่มเสี่ยงมากกับการลุ้นโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรั้งอันดับ ห้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับตามหลังเชลซีทีมอันดับ สี่ อยู่ สอง แต้มเปิดใจในงานแถลงข่าวก่อนเกมกับไบรตันว่าไบรตันเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดทั้งผลงานในสนามและการทำงานนอกสนามพวกเขามีผู้จัดการทีมที่ยังหนุ่มแน่นซึ่งทำหลายๆสิ่งได้อย่างน่าเหลือเชื่อมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกเลยเพราะพวกเขาทำงานได้ดีเยี่ยมในตลาดนักเตะและแนวทางที่พวกเขาเล่นมันไม่มีความลับอันดับในตารางแสดงให้เห็นแล้วพวกเขาสมควรที่จะได้อยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่กุนซือชาวสเปนิชระบุครับทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับหากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก่อนจากกันไปขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับดูบอลสดดูบอลฟรีตามมาได้แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ